อุ้ยนึกว่าสิบ่เจอ ป๊าด บักหลายเลยจ้ะ ไม่ได้สวัสดีพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะสวัสดีพี่น้องเฮาสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พอดีพอกันอยู่ข้างทางก็เลยลงเก็บ นี่จ้ะ ห้าแม่แล้วอบกะ อุ้ย นี่จ้ะพี่น้อง รถมาได้จอดอยู่ค่ะ นี่ นี่ เก็บจะเก็บอุ้ยดอกสวยๆ อุ้ย ดีใจค่ะดีใจ ห้องเสียงดังเลยค่ะ คนนะเจ้าก็ยังอยู่แถวนี้ พี่น้องเก็บ เยอะมากจ้ะพี่น้อง พอดีใจ เก็บเร็วเลยเด้อจ้ะเด้อ เพราะรถเพิ่นจอดอันนั้นบ่ได้จอด มองจอดค่ะเพิ่นจอดเก็บซื่อๆเนาะ เอาออกค่ะ รถปัญญารออยู่ พาดพี่น้องเลย ก็มาดีใจแท้คุณนะ เก็บค่ะเก็บ เก็บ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  เสียงเจ้า เก็บพี่น้อง <laughs> นะเสียงเจ้ามันอยากร่างกายอ่ะ ที่พันห้องเสียงหลงเลยเมื่อกี้ โอ้ย พระเจ้ามายัง ออกกำลังกาย ยังสวยจ้ะพี่น้อง ฝากเก็บฝากออกค่ะ ไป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  นี่ สงสัยหมาเห็นตี <laughs> หมาตื่นเสียงตีบ่ค่อยเห่า พ่อใหญ่ไปจอดรถไสนอกค่ะ อ๋อบักหลายเลยค่ะ เนี่ย อ๋อเจ้า ย่าง ย่างป่า อยู่ใกล้ๆถนนเองค่ะพี่น้อง ปาด อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องเลย บอกกล่าวเอาเสียงดังนะคะ ปาดปุ่นนะ เป็นตับตับพี่น้องเป็นตับตับ พี่พี่น้อง พี่พี่พี่ เอ็มฟาวเอ็มฟาว อันนี้ตีว่าเป็นเห็ดเอ่อปวกเลยนี่ค่ะ แต่ตีเก็บไปพ่อใหญ่เบิ่งนะคะเนาะ ตีคิดว่าไหมคะ เป็นเห็ดปวกเนาะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง เพราะลักษณะหัวมันนะคะมันจะเป็นแบบว่า อืม หัวมันนะคะมันจะเป็นแบบว่า แบบ ขาวๆแบบนี้เนาะ เราติดเก็บไปพ่อใหญ่เบิ่งก่อนค่ะ ถ้าพี่น้องเบิ่งปลาเห็ดเผึ้งหวานจ้ะแต่ว่าเห็ดอันนี้เฮากะเน่า <laughs> บ่เอา อันนี้เด้ อันนี้ก็เน่าจ้ะ โอ้ยดีใจพี่น้อง บาด โอ้ย โอ้ย นึกว่าสิบ่เจอ บาด อย่างสวยจ้ะ โอ้ เก็บเป็นสิบ่เจอหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ไปกันต่อไปหาต่อ หาต่อหาต่อพี่น้อง เจออีกแล้วจ้ะพี่น้องเจออีกแล้ว นี่ โอ้ยแต่ว่าโดนเนี่ยค่ะ โดนโดนโดนอันกินเป็นหลายดอกเลยจ้ะ เห็ดเผือกหวานติมาแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาได้บ่เนาะ ที่เคยมาเก็บอยู่นี่แหละค่ะตั้งแต่สองสามปีที่แล้วเนาะ อึ๊บ นี่จ้ะ ถึงไม่สวยแต่เราก็ยังดีใจ ที่ได้เก็บพี่น้อง ที่บริเอามีดมาตัดค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปก่อนตีแนมหาก่อนค่ะ อย่าเห็นบอกพี่น้องลูก ลูกเพิ่นนี่ โอ้ย นี่ค่ะ นี่กำลัง ตะปุขึ้น สิท่านบ่เนาะท่านถ่ายบ่เนาะ ส่องหาพี่น้องส่องหา นุ่นๆนี่แม่นบ่ บ่แม่นค่ะแต่เป็นเสือเห็ด อันนี้ อาจจะโดนกิน จ้าพี่น้องที่มาพอเห็ดอันนี้อีกแล้ว เนี่ย บักหลายเลยพี่น้องเป็นค่ะ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น หลายเลยค่ะ แต่ที่จะเลือกเก็บเอาเนาะค่ะเนาะเอาดอกน้อยๆไปค่ะ เห็ดปีกนก เนาะค่ะเนาะ บางคนก็อาจจะเอิ้นว่าเห็ดสเก็ต สเก็ตเนาะ เห็ดสเก็ตอหย่างนี้สิค่ะ โอ้ย นี่ เห็ดอันนี้ปีนี้หลายค่ะ แล้วตีขออันนี้เอาเนาะพี่น้องเนาะเลือกเอาค่ะ เอาไป หลายบ่ได้ <laughs> ตะกร้าบ่มีใส่หาพ้อเห็ดอย่างอื่นนำค่ะ ยิกขายิกขา เอาไปผัดเผ็ดเด้อจ้ะผัดกะเพรา พี่น้องถามตีมาว่าเอาไปเฮ็ดซอสจั่งใด ตีเอาไปหมักเฮ็ดซอสจ้ะพี่น้อง หมักไว้ประมาณ เอ่อ ห้ามื้อนะคะหรืออาทิตย์หนึ่งเนาะ ให้เขาออกน้ำนะคะ พอแต่เขาออกน้ำปุ๊บเราก็ เอาไปเคี่ยวบัดทีนี้ เอาไปเคี่ยว เคี่ยวกับน้ำตาล นะคะแล้วก็ ถ้ามีไวน์แดงก็ใส่ไวน์แดงไปนำจักหน่อยเพื่อรสชาติที่มันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่จ้ะ เพราะปีที่แล้วที่เฮ็ดที่บ่ได้ใส่แต่ว่ามันก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง มันก็สิคล้ายซอสพวกซอสซีอิ๊วขาวเนี่ยค่ะ ใส่แทนกันได้เนาะจ้ะเนาะอุ้ยนั่น หัวหลุด <laughs> เสียงรถแล่นไปแล่นมาเด้อจ้ะเด้อที่เก็บอยู่ข้าง ป่าข้างถนนนี่แหละค่ะ ข้างล่างนี่เต็มอยู่ค่ะลูกน้อยเพิ่น โอ้ยบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตับเลยค่ะ งั้นเราก็เก็บไปค่ะ โอ้ยดีใจพี่น้องได้เห็ดผึ้งแล้ว เฮ็ดอย่างอื่นเราค่อย อันนี้กันค่ะ ตัวเฒ่าเราบ่เอาเนาะจ้ะเนาะ อย่าไปจอดรถอยู่หน้า ทางอันนี้ค่ะ ที่จริงแล้วเห็ดอันนี้มันต้องตัดขาไปจากบ้านนะพี่น้องเพราะว่าเอ้ยจากป่าเนาะค่ะเพราะขามันแข็ง ขาเขามันอยากแข็งค่ะ นี่ ป่านี่ตีเคยมาเก็บเห็ดเอ่อผึ้งหวานจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ โอ้ย อันนี้คืองามแท้ เป็นตับเลย อันนี้เป็นเห็ดเป็นน้ำซอสได้ค่ะนี่ เพราะว่าเขาเริ่มสิเฒ่าแล้วเห็นบ่นี่ เริ่มสิเฒ่าแล้วจ้ะ นี่ค่ะเขาเริ่มสิเทาแล้ว ถ้ามันเริ่มสิเทาตีก็บ่เอานะคะเนาะ ที่จริงเอาไปได้อยู่ค่ะเอาไปให้น้ำซอสเอาไปหมัก เอาดอกอ่อนๆมัน เต็มเลยค่ะ ป้าจ้ะ ยายทานนะคะเนาะเดี๋ยวยางต่อค่ะ พี่พี่นี่ค่ะอันนี้ก็แม่น เป็นแถวแถวจ้ะพี่น้องนี่ ดอกหนึ่งหมูพ่อใหญ่ <laughs> หมูพ่อใหญ่แล้วผ่านมาแล้วพ่อพ่อ ปาด จะแก่ละไปพี่น้องได้บ่ โอ้แก่ละค่ะเท้า นี่บ่ได้ละค่ะนอน โอ้เสียดายเด้ เท้าเท้า จะพี่น้องที่เห็นเห็ด เอ่อจะเป็นเห็ดแกะหรือว่าเป็นเห็ดหนังไก่บุค่ะนั่นค่ะ เนี่ยง่อยตอนหมอดอยู่ค่ะเดี๋ยวตีขึ้นไปเอานะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างถนนเลยจ้ะ พอดีเขาจะไปเลาะหาเห็ดกัน เนาะค่ะเนาะพอดีมาพอพอดีค่ะ เห็ดแกะค่ะพี่น้อง ฝูงบักใหญ่ <laughs> โอ้ นี่ค่ะ เห็ดแกะอุ้ย นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปตัดขากันเนาะค่ะเนาะ ตีบ่ได้เอามีดมานำจ้ะ นี่โอ้ ฝูงหนึ่งพี่น้องฝูงหนึ่ง อยู่ข้างถนนเลยจ้ะ ปุ๊บ นี่ เห็ดแกะเห็ดแกะ เห็ดแกะหลายๆค่ะ ถ้าได้ออกเนาะ เต็มตะกร้าทุกรอบ จ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวจะไปเลาะปลา อ่าแถว หม่องจะไปตกปลากันเนาะค่ะ ดีสี่ผ่านมาจะมาพอพอดีค่ะ อยู่ข้างถนน นี่จ้ะพี่น้อง เด็ดข้าวจักหน่อยกันค่ะ อุ๊ยอุ๊ย เห็นกระโดดย่อยเลยล่ะจ้ะ บ่ได้รีล่อเลยค่ะ พ่อใหญ่เกียร์มันจอดรถบ่ทัน <laughs> นี่ จับได้ตะกร้าแลลงมาเลยค่ะ เห็ดไก่จ้ะ แรกตีว่ามันเห็ดหนังไก่เอ้ยเห็ดอันนั้น จ้ะเห็ดหนังไก่ละอันนี้เป็นเห็ดหนังแกะ เห็ดแกะ โอ้ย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  ชุบ เอ่อนายเอ่อ มาพริกซบแม่นอันน่ะ เอียงเกาะว่าเฮ็ดเตนะพ่อเนาะ
Fåresopp.
ไหน อย่างงามเลยจ้ะ
Trasperesopp eller fåresopp?
เห็ดแกะ
Ja, ja. Fåresopp.
อืม
Fåresopp, altså. Fåresopp.
เห็ดแกะ นี่ ยามเราไปต้มมันสีเหลืองๆอ้อยหุ้ยค่ะพี่น้อง หอมด้วยค่ะเห็ดอันนี้ กำลังออก
Ja, det
โอ๊ต <laughs> ตก
Fåresopp. Sausopp.
เซลซบ เห็ดแกะ
Sausopp.
อืม บลูแกะด้วย
Nei. Var det sauesopp?
นี่ค่ะจุ่มหนึ่ง ห้อยตอดหมอดอยู่ค่ะ อุ๊บ จะค่อยขึ้นมาง่อยอยู่สูงแท้เนาะ เฮ็ดก็ได้ สิพาตะกะกิ่งคอลองลงเลยค่ะ โอ้ยได้ได้ได้แม่แน่ <laughs> เพิ่งเห็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ที่เพิ่งมาเห็นอยู่นี่ป๊าดโอ้โหยนี่ค่ะคุณนะ ยาวไปพุ่นจ้ะ ป๊าด ดีใจเสียงดังอีกแล้วพี่เอ้ย ลืมโตค่ะลืมโตขอโทษหลายๆพี่น้อง โอ้ย คือบอก แต่เต็มตะกร้าพอดีจ้ะ โอ้ย นี่ งางาพี่น้อง เสียวได้
Det også.
ฮะ
Det.
เดี๋ยว <laughs> มิติ <laughs> อัตุดาลิตลันนะ คิดว่าอย่าหน่อยค่ะแต่บอกหลายเลยพี่น้องเนี่ย ยังงาม หมูก็มาเบิ่ง เนี่ย โอ้ เต็มตะกร้า อีหลีจ้ะ
Sølvsoppen er veldig bra.
Ja, det er godt. Lukter godt også.
Den beste, beste med sølvsoppen er at hvis at du har litt kantareller, så smaker det kantareller av and.
โอ้ ไปจ้ะหมดแล้วค่ะพี่น้อง
Men sølvsoppen har én som vinner, og det er franskbrødsopp, og den elsker.
ไปค่ะ หมดแล้วกลับลงได้ค่ะ ว่าแต่แต่ จ้ะพี่น้องคลิปนี้ขอตัวกันนะคะบ๊ายบายค่ะว่านั่นนะ พี่น้องพี่น้องจ้าพี่น้องอู้ตีเข้ามาดีใจแถวบ้านนี้อู้ตีพอแล้วตีพอแล้ว โอ้ยออกแล้วจ้าทางบ้านที่ออกแล้วป้าหลังบ้านจ้า เอายังไม่ได้เด้อค่ะเด้อ โอ้พี่น้องนี่ นี่ นู่น <laughs> เสียงที่แหบ เสียงที่แหบอุ้ย ดีใจ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ อู้ยังสวยจ้ะยังสวย มีอีกแท้แน่นอน มีอีกแท้แน่นอน พอดีกลับมาจากป่า ป่าที่ตีจอดเก็บเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเลาะป่าหลังบ้านก่อนเข้าบ้านค่ะ พาดพี่น้องเอ้ย ก็มาดีใจแท้บ้านนี่ ต้องมีอีก เดี๋ยวๆโอ้ยนี่ ดีนะตีมาเลาะเบิงค่ะที่เห็นฝนตกเนาะ ที่มาเลาะเบิง ได้กินค่ะที่นี่ ไปไปอีกค่ะพี่น้องไปอีก อยู่แถวนี้แหละค่ะ ใช่ล่ะ อยู่แถวนี้แหละ ตรงนี้ได้แม่นบ่ อันนี้บ่แม่น จะพี่น้องก็มาสรุปให้เบิ่งนะคะเนาะเห็ดที่เฮาเก็บมานะคะก็ นะคะ ก็จะมีเห็ด เพิงหวานที่ตีได้มานะคะเอ่อสองหม่องหม่องละสองดอกนะคะเนาะนี่ค่ะ ตีก็จะมาหั่นตากแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นเห็ดปีกนกนะคะหรือบางคนเรียกว่าเห็ดสเก็ตตีก็เลือกเอาดอกหน่อยมันมากค่ะไว้ให้กับข้าวเนาะจ้ะเนาะ ส่วนถาดนี่ก็จะเป็นเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดเอ่อหนังแกะจ้ะพี่น้องเห็ดหนังแกะกับเห็ดหนังไก่คนละอย่างนะคะเห็ดหนังไก่มันจะมีไต นะคะเนาะอันนี้มันจะละมันจะเรียบนะคะ จ้ะพี่น้องนี่ก็มาสรุปยอดกันนะคะเนาะ คลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวตีก็จะนำทำความสะอาดเนาะค่ะ นะคะพอกันคลิปหน้าค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจตีด้วยค่ะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ